พูดแบบไม่อาย ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้ม บ้าน-รถโดนยึดหมด เหลือเงินหลักร้อย ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มนั้นครับจำเป็นต้องปล่อยบ้าน-รถโดนยึด ยืมเงินพี่สาวเพื่อนฝูงใช้ประทังชีวิต ตอนนี้เจ้าตัวอาศัยอยู่ที่บ้านพี่สาว และหารายได้จากการทำเครื่องดนตรีขาย แต่ก็ขายไม่ได้อีก เพราะโควิด -19 นักดนตรีก็ไม่มีงาน แล้วก็ไม่มีกำลังที่จะมาซื้อ ตลกดังอย่างปลาคาร์ฟนะครับยอมรับว่าช่วงนี้ลำบากมาก ตนพูดแบบไม่อายเลยว่าเงินเก็บในบัญชีตอนนี้เหลืออยู่แค่ไม่กี่ร้อยบาท เพราะตั้งแต่สถานการณ์โควิด -19 ร่วม 2 ปีเต็มแล้ว ที่ตนไม่มีงานเลย ต้องควักเงินเก็บมาใช้ ทั้งนี้ปลาคาร์ฟยังเผยอีกว่า แต่ก่อนหากไม่มีงานในวงการบันเทิง ตนก็ยังมีทำเครื่องดนตรีขายเป็นอาชีพเสริม ซึ่งก็ขายดีพอสมควร รวมถึงยังมีคณะปอปิ่นงาม รับงานบวชงานแต่งงานศพทั่วราชอาณาจักร ซึ่งก็มีงานเข้ามาตลอด แต่พอโควิด -19 เข้ามา รายได้ทุกทางก็หายเกลี้ยง ทำให้ตนไม่มีรายรับเลย มีแต่รายจ่าย ตกแล้วค่าเช่าค่าผ่อนรถ ค่ากินค่าอยู่ก็ 30,000-40,000 บาทต่อเดือน ซึ่งตนนั้นก็เลยจำเป็นต้องปล่อยให้บ้านกับรถยนต์ยึดไป ตอนนี้อย่าว่าแต่ตัวเองเลยทั้งประเทศ อาชีพอิสระอย่างพวกผมเป็นนักแสดง 2 ปีเต็มๆ ไม่มีงานเลยต้องอยู่บ้าน ก่อนหน้าโควิดก็มีงานวันละ 4-5 งานก็อยู่ได้ ตอนนี้ไม่มีงานเลย ต้องเอาเงินเก็บมาใช้ ใกล้หมดเหลือไม่กี่ร้อยบาท ผมพูดตรงๆแบบไม่อายเลย บ้าน-รถปล่อยยึดให้หมด ไม่มีเงินจะส่ง ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านพี่สาว ผมจะไม่ขอรับบริจาคอะไร เพราะทุกคนลำบากเหมือนกันหมด ไม่รบกวนใครดีกว่า ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ